สวัสดีครับผมวันนี้พ่อดินพาเที่ยวเรากลับมาอีกครั้งนะครับผมแต่เรายังไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับเราอยู่บ้านนะครับวันนี้พ่อดินมาทำคลิป อี พี พิเศษอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับโครงการดีๆที่อยากให้ทุกคนไปเที่ยวไทยกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นของส่วนของร้านค้านะครับมีคำถามมาถามพ่อดินมากมายนะครับว่าวิธีการเปิด คิว อาร์ Code ของร้านค้าเนี่ยมันทำยังไงจริงๆแล้วเมื่อวานพ่อดินลงไปแล้วแล้วลบออกครับเพราะว่าอยากจะทำให้มันชัวร์ๆว่าเออวิธีนี้มันเหมือนกับชิมช็อปใช้ไหมที่ว่า ลูกค้ามาถึงโชว์ คิว อาร์ Code ปุ๊บร้านค้ายิงตีดใช้ได้เลยแต่ไม่ใช่นะครับผมร้านค้าจะมีวิธีการเปิดอีกแบบหนึ่งพ่อดินไปลองมาแล้วมันใช้ได้จริงๆด้วยนะครับแต่ที่สำคัญมีจุดต้องระวังด้วยนะครับเราลองไปดูวิธีการเปิด คิว อาร์ Code กันก่อนนะครับโอเคครับผมไปดูกัน วิธีการสร้าง คิว อาร์ Code ง่ายๆนะครับไปที่ถุงเงินครับ หลังจากนั้นเราไปเที่ยวด้วยกันกดสีเหลืองครับ ต่อไปครับ ใส่จำนวนเงินเต็มนะครับมันจะหักลบกันเองนะครับแล้วกดสร้าง คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยหลังจากนั้นคุณจะได้ คิว อาร์ Code ให้ลูกค้าสแกนครับ ฮ่าฮ่าเป็นยังไงบ้างครับร้านค้าต่างๆทำกันถูกแล้วใช่ไหมครับผมว่าเราจะต้องทำ คิว อาร์ Code ยังไงกดยังไงนะครับแล้วต่อไปก็เป็นทีมเป็นฝ่ายของพวกเรานะครับที่เป็นผู้ใช้บริการนะครับเราก็ไปยิงบาร์โค้ดหลังจากนั้นนะครับร้านค้าดูดีๆนะครับผมอย่าผิดพลาดดูก่อนว่าเงินใน wallet ของคุณเข้าไหมถ้าเงินของคุณเข้าใน wallet นะครับกลับไปเช็คยอดก่อนถ้ามีเงินเข้าแสดงว่าผ่านเรียบร้อยนะครับที่สำคัญคุณอย่าลืมถ่ายรูปเอาไว้ว่า มีการใช้ บริการครั้งนี้ด้วยเงินเท่าไหร่นะครับเผื่อมีการผิดพลาดมันจะได้ไม่กลับมาที่ตัวของคุณเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับง่ายๆพ่อดินพาเที่ยวถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพ่อดินพาเที่ยวด้วยนะครับผมแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับกิ้ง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 นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเราไปเที่ยวกันแน่นอนนะครับกับเราเที่ยวด้วยกันนะครับโครงการดีๆที่อยากจะไปเที่ยวมีเวลาเที่ยวหรือเปล่าโอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ